ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปเฮ็ดงานครับผม ฝนยังลิ่นอยู่เลยครับเนี่ยยังลิ่นมาเรื่อยอยู่ นะ ฝนยังลิ่นมาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่า ก็อยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะฝนฝนจับโอ้ยกระจกผม นะครับผม ลินมาเรื่อยๆแต่เราก็ต้องไปครับเป็นหน้าที่ เออ สู่ส้นไปจังสั้นล่ะครับผม <coughs> มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะมันบ่หาก็บ่ได้กิน ไม่เฮ็ดก็ไม่ได้กินไม่หาก็ไม่ได้กิน นะครับต้องสู้ต้องส้นนะครับผม อ่าเลี้ยวนะครับผม มีบ่ล่ะ หมกฮุงพ่อต่ำดอกของเจ้าก็ได้นะ ขี่ฟ้า พูดน่ะตะเวนครับผม ตะเวนสาดส่องลงมา แต่ฝนก็ยังลิ่น นะครับ กระจูกระส้นไปครับไปเฮ็ดงาน มืออื่นก็หยุดครับมืออื่น มืออื่นก็หยุด นะครับแล้วก็ ทีมอื่นก็จะได้เข้าไปต่ออีกเนาะ ก็เฮ็ดก็สู้ไปครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่านั่นล่ะโดยหน้าที่ นี่มันก็จะได้ปุ๋ยได้ ไอ้นี่แหละก็งามเลยนะครับผมเพราะมันธรรมดาครับ <coughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด ฝน เบิดขึ้นนะครับเมื่อคืน เมื่อคืนนี่เบิดขึ้นเลย เอาก็จนก็ว่า มันเริ่มตกประมาณนักห้าหกทุ่มขึ้นไปแล้วครับผมคิดว่า โอ้ยเนาะ รถเอ้ย อ่า ไป ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไร ที่จะไม่เปียก <laughs> เอานะครับโอ้ยเบิ่ง ฟ้าบ่ทันแจ้งเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วเด้ บ่มันธรรมดาครับ เจ็ดโมงกว่าแล้ว แต่ว่า มันครึ้มนะว่าฝนตกครับ <coughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้ย บึงเขาป่านี่เริ่มงามแล้วครับตะกี้บ่ทันงามเดี๋ยวพอได้ฝนได้ปุ๋ยแล้วเอ้ยขึ้นคักเลยครับไปเขาป่านี่ โอ้น้ำมาแห้งแล้วครับผม โอ้ โอ้ น้ำขึ้นคักขึ้นเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมื้อแลงพุ่นล่ะจะค่อยสิมาถ่ายไอ้ อัปเดต น้ำหม้องนี้ให้เบิ่งเนาะครับว่ามันไหลแห้งอีหลีครับไหลไหลแห้ง ไหลแรงมาก นะ ผมก็ว่ามันช่วงหน้านี่แหละทุกปีที่มันเคยท่วมเนาะ อืมน้ำ ตามสะพาน น้ำมันจะไหลมาแต่ยอดภูพุ่นล่ะครับผม อืม เอานะครับผมผมก็จะได้ขอ จบคลิปจบหยังไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อผมก็จำนี่แหละเนาะอ่ะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ